แก แก หืม อีนาดานแย่งแฟนคนอื่น พบนี่พบนอกใจดาวเหรอฮะพบ ไอ้เลวเอ้ย
คนนี้กูขอ กูจะเอามันไปอยู่ด้วย
แกแกแก เป็น
มึงอย่ามาขัดขวางกู
เฮ้ย นี่หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะผีอื่นส่วนผีดีวะจะมาแย่งแฟนคนแบบนี้ได้ไง ตายไปแล้วก็ยังทำบาปอีกนะ พบพบพบตื่นสิพบพบ ไอ้พบ
โอ้ยนี่คุณตบผมทำไมเนี่ยดาว เฮ้ยผีผี เฮ้ย ดาว
มากับฉัน แล้วฉันจะไว้ชีวิตผู้หญิงคนนี้
อย่านะพบอย่าไปนะ
เฮ้ย เฮ้ย ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วผมไปก็ได้แต่คุณต้องปล่อยดาวก่อนนะ ดาวผมจะไม่ยอมให้คุณเป็นไรเด็ดขาดอะ
รักกันมากใช่ไหม กูจะอ้วก เลิกพูดมาก แล้วเดินมาเดี๋ยวนี้
พบพบ
เฮ้ย ดาว
ไม่ไม่เป็นไรครับพบ คุณคะผีนั่นมันอะไรกันอะ พวกเราเกือบตุยแล้วนะ
ผีนั่น คือผีน้องสาวฉันเองค่ะ คือเขาโดนผู้ชายหลอกมาขืนใจที่นี่จนตุย แล้วหลังจากนั้น ผู้ชายกี่คนกี่คน ที่มาพักที่นี่ ก็จะเจอน้องสาวฉันค่ะ ส่วนใหญ่ อาการจะสาหัส บางรายถึงกับเสียชีวิตก็มีนะคะ เหมือนว่าน้องสาวฉันอยากแก้แค้นมากอะ ฉันก็เลยต้องมาสมัครงานที่นี่ เพื่อที่จะคอยสะกดวิญญาณน้องสาวฉัน ไม่ให้ทำร้ายใคร
แล้วทำไมน้องคุณไม่ไปเกิดใหม่ล่ะคะผู้ชายไม่ได้นิสัยเหมือนกันทั้งโลกซะหน่อย
น้องสาวฉันทำกรรมมาเยอะนะคะ เลยยังไปไหนไม่ได้ อย่าโกรธน้องสาวฉันเลยนะคะ เขาคงไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะ
นี่ดาว เขาก็น่าสงสารเหมือนกันนะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้พวกเราสองคนจะไปทำบุญให้น้องสาวคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันน่ะเกือบโดนผีแย่งแฟนอะ
ดาวไม่เป็นไรนะ
กูอยากได้คนนั้น คนนั้นหล่อ